สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ CHANAVEE ไม่ได้อยู่พระประแดง ผมอยู่ริมถนนบางนา-ตราดนะ หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเอ่ยชื่อไม่ได้นะ วันนี้ผมจะนำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย ผมกินมาไม่รู้กี่ชามแล้วก็ถือเป็นร้านหลักอีกร้านหนึ่งของผมอีกเช่นกัน ตามผมมากับร้านเช้าชาม เย็นชามนั่นเองเข้ามาเลยสวัสดีพี่ก๊อฟครับสวัสดีน้องนาเชิญพี่ครับอาติดไมค์ให้น้องนาก่อนขออนุญาตนะอ่ะเช็คบิลก่อนได้นะครับ น้องนาเราอยู่ที่ร้านอะไรครับ
เช้าชามเย็นชามค่ะ
เช้าชามเย็นชามหมายถึงเช้าชักกินนะชามหนึ่งตกเย็นกินอีกชามหนึ่งได้
กินได้แค่เที่ยงค่ะ
เอากินได้แค่เที่ยง
ค่ะบ่ายสองร้านเราปิดแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะฮะขอข้อมูลเบื้องต้นนิดนึง ร้านเราเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองค่ะ
แต่ที่น้องนาพูดบ่ายสองอย่าเพิ่งเชื่อ บางทีพี่มาช่วงบ่ายก็เกลี้ยง
ใช่ค่ะ
อันนี้เคยโดนมาแล้ว <laughs> เคยโดนมาแล้ว เพราะฉะนั้นมาก่อนเที่ยงได้กินแน่แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ
ค่ะ
นี่ขนาดเขาเป็นซีซั่นสองนะเขาขยายร้านแล้วท่านผู้ชม คนก็ยังแน่นเอียดเหมือนเดิม แต่ก็คือบรรยากาศมันรู้สึกมันปลอดโปร่งมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะอ่ะแล้วขอเบอร์มือถือร้านหน่อยเผื่อใครจะมาติดต่อสอบถาม
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าเก้าสี่หกหกสามค่ะ
นะฮะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่ขี้เกียจออกจากบ้านฝนตกแดดออกมันสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้าง
สั่งผ่าน LINE MAN แล้วก็ Grab ได้เลยค่ะ
ค้นหาคำว่า
เช้าชามเย็นชามค่ะ
โอ้โหแล้วท่านก็สามารถสัมผัสรสชาติความอร่อยของที่นี่ได้เลยนะฮะพี่ก๊อฟอาจจะถามพี่ก๊อฟนิดนึงขออนุญาตนะน้องนาขออนุญาตติดไมค์ครับผม
จ้า
พี่ก๊อฟร้านเราอะใส่ผงชูรสไหม
ไม่ใส่ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวกินเสร็จจะคอแห้งอย่างผมก็ไม่ค่อยกินนะทีมงานผมก็ไม่กิน แต่ท่านกินไปที่นี่ไม่มีผงชูรสเพราะฉะนั้นเมื่อท่านกินแล้วมันอร่อยแปลว่ามันมาจากความอร่อยจริงๆ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนี่พี่ยกให้ดูเลย พี่ก๊อฟเราจะเขาเรียกว่าอะไรเราเรียกไม่ถูก
ปรุง
ชามต่อชามจ้า
ปรุงชามชาม
ปรุงรสชามต่อชาม
ใช่ค่ะ
เท่านั้นรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็รอเถอะนะท่านไม่กินอะไรอย่างผมเนี่ยไม่ใส่ต้นหอมก็บอกพี่ก๊อฟเราสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ไหมพี่ก๊อฟ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟจัดให้ และอย่างที่น้องนาทำเนี่ยก็เนี่ยดู เนี่ยแม่ผมไม่กินต้นหอมก็บอกเขานะและที่สำคัญแล้วถ้าเป็นช่วงที่มันมะนาวแพงๆเราจะทำไงพี่ก๊อฟ
ก็ต้องใช้ค่ะ แพงก็ใช้
ก็ต้องใช้ หลักฐานอยู่นี่ขออนุญาตนะครับเขาไม่ได้ใช้มะนาวเทียมให้ท่านนะ คือไอ้ตรงนี้มันหลอกกันไม่ได้ เพราะความเป็นมะนาวธรรมชาติมะนาวแท้มันจะเป็นกลิ่นที่มันไม่สามารถปรุงแต่งได้
ใช่ค่ะ ใช่
พี่ก๊อฟก็เลยเลือกใช้อันนี้
ใช่ค่ะ
มาอุดหนุนเยอะๆ บอกไว้ก่อนนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งร้านเราอะเปิดมานานหรือยังครับ
สองปีได้แล้วค่ะ สองปีเต็ม
อืมคือผมเคยมากินแรกๆก็ยังเป็นร้านยังไม่ได้
ทีแรกด้านแรกเลยค่ะอยู่ข้างหน้าเลยแล้วย้ายเข้ามา
ข้างหน้าเลยใช่ไหมนั่นคือซีซั่นแรก
ใช่
แล้วซีซั่นสองก็ตรงนี้ แล้วก็ขยายร้านแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วท่านบอกเอาแล้วเครื่องดื่มเรามีไหมที่นี่เรามีเครื่องดื่มอะไรบ้างครับพี่ก๊อฟ
มีค่ะ
มีน้ำเก๊กฮวยลำไยเป๊ปซี่น้ำโค้กน้ำเปล่าค่ะ
น้ำแข็ง
ค่ะ
Self service บริการตัวเองนะ ที่นี่ไม่ใช่ปัญหาและอย่างหนึ่งนะครับ ท่านดูแผ่นเมนู มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามนะว่าชามเท่าไหร่นะพี่ก๊อฟครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มีเงินสดอย่างผมไม่มีเงินสดเนี่ยที่นี่เรามีสแกน QR code mobile banking ไหมพี่
มีค่ะ รับสแกนค่ะ
รับสแกนเหมือนกันไม่ใช่ปัญหา
ปกติจ้ะ
แล้วบางคนก็บอกอะไรกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จไม่มีอะไรล้างคอเลย มีของหวานมีขนมถ้วยให้เราเหมือนร้านอื่นๆไหมพี่
มีค่ะ มีขนมถ้วยให้ค่ะ
มีขนมถ้วยอีก
ใช่ค่ะ
หลักฐานอยู่นี่ท่านผู้ชม ที่ผมพูดมาเพราะผมกินมาหมดแล้ว ครับ เราได้รับการอนุญาตจากพี่ก๊อฟนะครับไม่อยู่มาแหกปากพี่ก็บอกผมกินมาหมดพี่ก๊อฟฝากร้านเช้าชามเย็นชามให้ท่านผู้ชมที่อยู่ครับ
ค่ะ ฝากร้านเช้าชามเย็นชามด้วยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ปาก ซ.เด็นโซ่ ฝั่งถนนบางนาตราดค่ะ ยังไงก็แวะ มาชิมมาลองกันได้นะคะ
แล้วท่านบอกที่จอดรถมีไหมข้างทางท่านจอดเป็นร้อยๆคันจอดเถอะนะแล้วท่านก็เดินเข้ามาสัมผัสความอร่อยที่นี่ได้เลย ขอเวลาเปิดปิดอีกครั้งหนึ่ง
เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองค่ะ อยู่ทุกวันอาทิตย์
ใครจะมาเพราะว่าที่วันอาทิตย์ก็ได้นะแต่ร้านเขาปิดนะแต่อย่าเพิ่งเชื่อเขามาผมจะพูดอีกครั้งนะ ไม่ใช่เขาบอกบ่ายสองแล้วท่านมาบ่ายสองจะได้กินบางทีบ่ายหมด
ใช่ค่ะ
เพราะ CHANAVER โดนมาแล้วนั่นเองนะวันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟกับน้องนามากๆนะที่อนุญาตให้ผมเข้ามา present ที่นี่อ่ะก่อนจบรายการพี่ก๊อฟทำเมนูโปรดของผมหน่อย
จ้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่ผมกินคืออะไรพี่ก๊อฟ
เส้นเล็กน้ำใสไม่ต้นหอมค่ะ
โหน่ารักจริงๆรักพี่ก๊อฟเลยอ่ะทำให้ผมได้เลยพี่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVER มา ผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมพี่ก๊อฟกับน้องนาจบอยู่ที่ร้านอะไรครับ
เช้าชามเย็นชามค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ในโซนบางบ่อห้ามพลาดขอนำเสนอจากใจจริงของ CHANAVER เลยนั่นเองนะครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆ อีกติดต่อทีมงานมาและถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVER คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านดีๆ อร่อยๆสะอาดสะอาดเจ๋งๆ แบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนเลยครับผมพี่ก๊อฟครับขอบคุณมากนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เชิญนั่งก่อนจ้า
นี่ของโปรดผมจริงๆนะผมบอกไว้ก่อนนะอันนี้ของโปรดผมจริง
หมี่เหลืองต้มยำกลับบ้านสอง
พี่ก๊อฟผมกินเสร็จผมเสี่ยงโชคต่อได้ไหม
ได้ค่ะ ได้เลย
ยกแผงก็ได้นี่ นะ เราจะเป็นเศรษฐีวัดดวงกันเดือนละสองรอบนะครับเขาเรียกว่าวัตถุรวยไว
มาถูกไปเลยไว้ ใช่จ้ะ
นี่เลยของผมไม่ใส่ต้นหอมพี่ก๊อฟนี่จำได้ทุกคนเลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะจำได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นลูกค้าลูกค้าประจำอะค่ะ
โอ้โหรักพี่ก๊อฟตาย อ่ะท่านดูตรงนี้อ่ะเดี๋ยว CHANAVER โรยให้เลย เป็นพิธี